เฮ้ยเราเตรียมไปฟังข่าวดีกันดีกว่าเนาะ
ข่าวดี ดูคุณมั่นใจจังเลยนะคะ ว่าท่านประธานจะลงทุนกับบริษัทเราอะ
แน่นอนผมไปสืบมาแล้วบริษัทเราพร้อมที่สุด
แล้วบริษัทอื่นล่ะคะ
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บางบริษัทก็เป็นหนี้สะสม บางบริษัทก็เพิ่งก่อตั้งประสบการณ์เขาก็ไม่ได้มีมากเท่าเรา นี่ถ้าท่านประธานตกลงปิดดีลกับบริษัทเรานะบริษัทเราจะเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยล่ะ
จะว่าไปเนี่ยเมื่อคืนฉันก็ฝันดีเหมือนกันนะคะ
ฝันว่า
ฝันว่าได้บ้านใหม่แล้วก็รถใหม่
โอ้ยนี่ถ้าท่านประธานปิดดีลกับบริษัทเรานะ บ้านกับรถเนี่ย ปีจะเอาสักกี่หลังจะเอาสักกี่คันผมจัดให้ได้หมดเลยเอาสักสองคันดีไหม
สองคันน้อยไปค่ะขอสักสามคันได้ไหมคะ
ได้จ้ะเบบีจัดให้ได้ทั้งนั้นแหละ ไปเราไปฟังข่าวดีกันดีกว่า
ขอโทษนะคะ
มีอะไร
ช่วยฉันซื้อขนมหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าวันนี้ฉันยังไม่ได้ขายเลยสักกล่องอะค่ะ
ไม่เอาอ่ะดูสกปรก
ไม่สกปรกนะคะ ขนมพวกเนี้ยฉันทำเองกับมือเลย รับรองว่าปลอดภัยทุกขั้นตอนค่ะ
ฉันก็ไม่อยากกินอยู่ดีอ่ะขนมไทยกินแล้วมันดูไม่เฟียด you know
แฟนฉันเขากินพวกช็อกโกแลตดูไบพวกคุกกี้อวกาศเนี่ยมีปะล่ะถ้ามีเดี๋ยวฉันเหมาเลย
ไม่มีค่ะ มีเท่านี้แหละค่ะ
งั้นก็ ไปกันเถอะปี
เอ่อ ช่วยฉันซื้อหน่อยได้ไหมคะ คือถ้าวันนี้ฉันไม่ได้ขายอ่ะ ฉันต้องแย่แน่ๆเลยอ่ะ
ไม่เอา อย่ามาขวางหลบดิ
งั้นคุณลองชิมก่อนก็ได้นะคะ อร่อยจริงๆนะคะ
ก็บอกไม่เอาไง
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
ฉันไม่ได้ทำนะคะ แฟนคุณต่างหากที่เขาปัดขนมลงไปโดนเท้าคุณอะ
นี่แกจะโทษฉันเหรอ ถ้าแกไม่มายืนขวางเนี่ยฉันจะทำแบบนี้ไหม
แกรู้ไหมว่ารองเท้าฉันมันราคาเท่าไหร่ ต่อให้แกขายขนมหมดหามเนี่ยแกก็ไม่มีปัญญามาซื้อคืนหรอก
ไปหากระดาษทิชชู่มาเช็ดให้แฟนฉันเดี๋ยวนี้เลย
ฉันไม่มีทิชชู่หรอกค่ะ
ไม่มีก็ไปหามาแล้วถ้าหาไม่ได้เนี่ยก็เอาเสื้อที่เธอใส่นั่นแหละมาเช็ด
เสื้อตัวที่ฉันใส่อยู่เนี่ยเหรอคะ
เออ
มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะคุณ
ไม่เกินไปหรอกแกเป็นคนทำเลอะแกก็ต้องเช็ด
มาเช็ดมือนี่เลย เช็ด ลงไป
มันไม่เกินไปหรอคะ
ฉันบอกให้เช็ดไง
เช็ดก่อนนี่แล้วเดี๋ยวจะปล่อย เช็ด
นี่ พวกคุณทำอะไรกันนะคะ
ไม่ต้องมาเสือก ฉันจะสอนอีที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ฉันว่าคุณปล่อยน้องเขาก่อนแล้วลุกขึ้นมายืนคุยกันดีๆดีกว่านะคะ
ก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่งไง แล้วโทรไปไหน
ก็จะโทรแจ้งตำรวจไง นี่ ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้กับคุณคะ
ก็ฉันทำขนมหกใส่ผู้หญิงคนนั้นนะคะแล้วเขาก็จะให้ฉันเอาเสื้อตัวเนี้ย ไปเช็ดเท้าเขา
นี่คุณ ทำแบบนี้มาเกินไปหน่อยไหม
มันไม่เกินไปหรอก แค่ฉันไม่ให้มันสั่งซื้อรองเท้าให้ฉันใหม่ก็บุญหัวมันแค่ไหนละ นี่แกเป็นอะไรกับมัน
ไม่ได้เป็นหรอกค่ะ แต่ฉันเห็นการกระทำของพวกคุณสองคนแล้วฉันทนไม่ไหว
อ๋อพลเมืองดีเหรอ ระวังตัวไว้นะ ถ้าเสือกเรื่องของชาวบ้านมากเนี่ยเดี๋ยวจะปลิวไม่รู้ตัว
ถ้าฉันเห็นคนเดือดร้อนอยู่แล้วฉันไม่เข้าไปช่วยเนี่ย ฉันก็คงเลวไม่ต่างจากพวกคุณสองคนหรอก
เป็นพลเมืองดีไม่พอ ปากดีด้วย แบบนี้ต้องสั่งสอนแล้วมั้ง
พอเถอะค่ะที่รัก รีบไปกันเถอะค่ะ เดี๋ยวท่านประธานรอ อย่ามาเสียเวลากับพวกชั้นต่ำพวกนี้เลย
ถือว่าแกโชคดีนะ ถ้าแฟนฉันไม่ห้ามไว้แล้วก็ เจ็บตัวทั้งคู่แน่
นี่ คุณเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้อะ
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วนี่
เออ คุณช่วยซื้อขนมฉันหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าวันนี้ฉันยังไม่ได้ขายสักกล่องเลยอะค่ะ
งั้นฉันเหมาหมดเลยค่ะ
จริงเหรอคะ แต่ว่า คุณลองชิมดูก่อนไหมคะเผื่อว่า รสชาติอาจจะไม่ถูกปากคุณถ้าซื้อไปเนี่ย จะเสียดายเปล่าๆเดี๋ยวฉันให้ชิมนะคะ ฉันขอโทษนะคะ อืมฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย ตะกี้ก็ทำหกใส่ผู้หญิงคนเมื่อกี้แล้ว ยังมาทำหกใส่คุณอีก
เออ ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
แค่นี้เองเช็ดเช็ดเอาแล้วเดี๋ยวก็ออกแล้วค่ะ แย่แล้ว
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เออ พอดี ตอนนี้ฉันสายแล้วอะค่ะ ส่วนขนมนี่ฉันเหมาหมดเลยนะคะแต่ว่าฉันขอฝากคุณเอาไว้ก่อนพอดีว่าฉันต้องเข้าห้องประชุมถ้าเกิดถือเข้าไปนี่คงจะดูแปลกหน้าดูเลย
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไงเชิญนั่งเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ มาบีนั่งนี่
พวกคุณรับเครื่องดื่มอะไรกันไหมครับ น้ำเปล่ากาแฟน้ำอัดลมอะไรพวกนี้
อ๋อผมขอเป็นน้ำเปล่าดีกว่านะครับบีล่ะ
เอาน้ำเปล่าเหมือนกันค่ะ
พวกคุณนี่ง่ายๆเสมอเลยนะครับ อย่างครั้งก่อนที่พวกเรานัดคุยกันเนี่ย ผมกะจะพาไปเลี้ยงภัตตาคารแพงๆ แต่พวกคุณก็เลือกแค่ร้านอาหารธรรมดา แถมยังไม่ให้ผมเลี้ยงจะเลี้ยงผมคืนอีกต่างหาก คนดีจริงๆเลยนะครับ
เราสองคนเป็นคนง่ายๆนะครับ แถมยังเป็นคนขี้เกรงใจคนด้วย ก็เลย อะไรก็ได้ครับ
นี่ถ้าท่านประธานได้พวกคุณสองคนเข้ามาทำงานด้วยเนี่ย น่าจะดีอย่างยิ่งเลยนะครับ
ผมยินดีเลยนะครับนี่ถ้าผมได้ทำงานกับท่านประธานจริงๆเนี่ย ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ
ครับ ยังไงรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกัน
เชิญครับ
อ้าวคุณตุ๊กตา มาพอดีเลย ยังไงนั่งรอก่อนนะครับ ท่านประธานยังไม่มา
ได้ค่ะ
อ้าว
หึ นี่ พวกคุณสามคนรู้จักกันด้วยเหรอครับ
ก็ไม่ถึงขั้นกับรู้จักหรอกครับ ก็แค่มีเรื่องผิดใจกันนิดหน่อย
นิดหน่อย เหตุการณ์เมื่อกี้นี้คุณไม่ควรเรียกมันว่านิดหน่อยนะคะ
แหม คุณตุ๊กตาคะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะค่ะ
อย่าติดใจเลยนะครับคุณตุ๊กตา เอาเป็นว่าถ้าพวกผมทำอะไรที่มันไม่เข้าตาเนี่ย ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ
เออ ยังไงพวกคุณคุยกันไปก่อนนะครับ ผมขอตัวก่อน
ครับ
นึกว่าใคร ที่แท้ก็ยายพลเมืองดีนี่เอง
เห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ย ไม่คิดนะครับว่าจะเป็นถึงเจ้าของบริษัท
หรือเป็นแค่พนักงานตอกต่อยที่มาฟังผลแทนเจ้าของบริษัทกันแน่
พวกคุณนี่ชอบดูถูกคนไปทั่วเลยนะคะ ดูถูกไม่พอ ยังหน้าไหว้หลังหลอกกันอีกต่างหาก
พวกผมจะทำดีด้วยกับคนที่ระดับเดียวกันเท่านั้นแหละครับ ส่วนคนที่อยู่ต่ำกว่าเนี่ย ก็ตามสภาพ ไม่จำเป็นต้องทำดีด้วย
ไม่น่าเชื่อว่าพวกคุณสองคนจะเป็นถึงเจ้าของบริษัทนะคะ แสดงละครหลอกคนเก่งน่าดูเลยนะคะเนี่ย
อย่าเรียกว่าหลอกเลยครับ เรียกว่าอยู่เป็นจะดีกว่าเนาะ
เชิญเลยครับ ขอแนะนำให้ได้รู้จักกันนะครับ นี่คือคุณปอ เป็นสามีของท่านประธานบริษัทนี้ครับ
อ๋อ สวัสดีครับคุณปอ
สวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับนั่งนั่งเลยนั่งเลย
ขอบคุณครับ เอ่อ <coughs> ไม่ทราบว่า ท่านประธานได้ตัดสินใจหรือยังครับว่าจะใช้บริษัทไหนครับ
ตัดสินแล้วครับ
คุณปอพอจะทราบไหมครับ
ถ้าเป็นเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ทราบเลยครับเพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจของท่านประธานแต่ที่ผมรู้ก็คือบริษัทของพวกคุณสองคนเนี่ยเป็นบริษัทที่ท่านประธานตัดสินใจเลือกได้ยากมากเลยเพราะว่า ดีทั้งคู่เลยครับ นี่ท่านประธานถึงกับต้องใช้วิธีพิเศษเลยนะครับ
วิธีพิเศษเหรอครับ วิธีแบบไหนเหรอครับ
ก็
สวัสดีครับท่านประธาน เอา เอางั้นเหรอครับ ได้ครับสวัสดีครับ ท่านประธานให้คุณปอแจ้งได้เลยนะครับ
เอางั้นเหรอ
เอ่อ ท่านประธานบอกว่าท่านประธานกำลังแต่งตัวอยู่ครับเลือกชุดไม่ถูก
โอเค เอาแบบนั้นก็ได้ ท่านประธานน่าจะมาไม่ทันก็เลยให้ผมเป็นคนแจ้งพวกคุณเอง แต่ก่อนที่จะแจ้งเนี่ยผมต้องบอกพวกคุณก่อนนะครับว่า บริษัทของพวกคุณทั้งสองคนเนี่ยมีศักยภาพพอๆกัน การที่อีกบริษัทหนึ่งไม่ได้รับเลือกไม่ได้แปลว่าบริษัทของพวกคุณไม่ดีนะครับแค่อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ร่วมงานกันไม่ได้ก็เท่านั้นเอง ซึ่งบริษัทที่ ที แอล Group ของเราจะเลือกก็คือ บริษัทของคุณตุ๊กตาครับ
อะไรกันครับคุณปอ ไหนบอกว่าบริษัทผมกับยายนี่มัน ศักยภาพพอๆกันไงครับ แล้ว แล้วทำไม ตัดสินแบบนี้ล่ะครับ
ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ท่านประธานเป็นคนตัดสินใจ
นั่นแหละครับ ทำไมท่านประธานตัดสินแบบนั้นล่ะครับ
นี่ท่านประธานอยู่ไหนคะ พวกฉันต้องการคุยกับท่านประธานเดี๋ยวนี้
ฉันอยู่นี่
นั่งในเว็บ
นี่ แกนี่มันอีแม่ค้าเมื่อเช้านี่
นี่คุณ พูดจาอะไรให้เกียรติหน่อยนะครับ อีแม่ค้าที่คุณว่าเนี่ยประธานบริษัท ที แอล Group นะครับ
ประธานบริษัทที
ประธานบริษัทที
แอล Group
แอล Group
นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ยผมงงไปหมดแล้วนะครับ
ไงจ้าดาลิงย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 ิง นี่เรียกผมมา มีธุระอะไรปะจ๊ะ
ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณนะ
อืม
คุณรู้ใช่ไหมว่าฉันจะลงทุนกับบริษัทอื่นเพื่อขยายธุรกิจของเราอะ
รู้ ทำไมเหรอ
ทีเนี้ยพอมาคัดคัดดูแล้วอะทั้งสองบริษัทมันก็เหมือนกันมากเลยอะฉันก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาบริษัทไหนดี
อ้าว แต่ลิงก็ดูพวกงบการเงินสิพวกสภาพคล่องอะไรพวกเนี้ยบริษัทไหนดีกว่าก็ชูสบริษัทนั้นเลย
มันก็พอๆกันอะ
พอๆกันเหรอ ถ้างั้น นี่อ่ะ
นี่มันก็พอๆกันอะ กำไรแล้วก็ รายได้ของมันเนี่ยการดำเนินงาน มันก็เหมือนกันหมดอะ ฉันก็เลยไม่รู้จะตัดสินใจแบบไหนดีอะ
อืมแล้ว นิสัยเจ้าของบริษัทอะ รู้ไหม
อ๋อ ถ้าเรื่องนั้นเนี่ยผมพอจะตอบได้อยู่นะครับ เพราะว่าผมไปเจอมาทั้งคู่แล้ว เรียกได้ว่าการพูดการจา ดีกันทั้งคู่เลยครับ น่าจะนิสัยดี
นายไปเจอทั้งคู่มาแล้วเหรอเด
อ๋อใช่ครับ พอดีเมื่อวันก่อนนะท่านประธานเขาไม่สะดวกไปเจอด้วยตัวเองเลยส่งผมเป็นตัวแทนไปเจอทั้งคู่
อ่า แล้ว ได้เจอพร้อมกันไหม
อ๋อไม่หรอกครับ ผมไปเจอคุณไบร์ทก่อน แล้วจากนั้นก็ไปเจอคุณตุ๊กตานะครับ
งั้นก็แปลว่าสองคนนั้นไม่รู้จักหน้าตาไดน่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ฉันว่าฉันมีแผนแล้วล่ะ นี่คุณนัดเขามาคุยอีกทีเมื่อไหร่นะ
เมื่อลืนนี้
เดี๋ยวมะรืนนี้นะคุณทำตามที่ผมบอก ผมบอกภรรยาของผมไปว่า ถ้าไปคุยด้วยฐานะที่เท่ากันเนี่ยก็คงไม่ได้รู้ตัวตนที่แท้จริงหรอก ก็เลยให้ทำตัวจนหรือต่ำต้อยกว่าถึงจะได้เห็นท่าแท้นะครับ
แล้วฉันเนี่ยก็แต่งตัวเป็นแม่ค้าจนๆเพื่อที่จะไปลองใจพวกคุณ แล้วสามีฉันก็คิดไม่ผิดจริงๆพอฉันแต่งตัวจนเนี่ย ท่าแท้ของคุณก็ออกมาเลย
เดี๋ยวก่อนนะครับท่านประธาน ท่านประธานจะใช้วิธีนี้เพื่อที่จะดิวธุรกิจกับใครแบบนี้ไม่ได้นะครับมันไม่ถูกต้อง ทำไม เอ่อท่านประธานไม่มองมุมอื่นดูล่ะครับอย่างเช่น งบดุลบริษัทสภาพคล่องหรือว่าบัญชีที่ติดตัวแดงแบบนี้ครับ
ฉันดูมาหมดแล้วล่ะค่ะ บริษัทของคุณกับบริษัทของคุณตุ๊กตาเนี่ย มันก็เหมือนเหมือนกันเลย ฉันก็เลยต้องใช้วิธีนี้ในการตัดสินค่ะ
แต่แต่ตอนแรกฉันก็พูดดีกับคุณนะคะจนกระทั่ง
จนกระทั่งฉันทำขนมตกใส่รองเท้าคุณใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ให้ฉันเอาเสื้อเนี่ยไปเช็ดรองเท้าคุณ
เดี๋ยวนะ นี่พวกเขาทำกับคุณขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ แล้วพอฉันไม่ทำนะ เขาก็กดตัวฉันลงไปบังคับให้ฉันเอาเสื้อเนี่ยเช็ดรองเท้า แล้วพวกคุณรู้ไหมคะว่า ฉันก็ทำขนมตกใส่รองเท้าคุณตุ๊กตาเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่มีกิริยาท่าทีแบบพวกคุณเลย
ก็รองเท้าอย่างนี้มัน มันไม่ได้แพงแบบฉันนี่คะรู้ไหมรองเท้าคู่นี้มันหายากแค่ไหนเนี่ยฉันต้องบินไปถึงปารีสเลยนะกว่าจะได้มามันก็ต้องโมโหเป็นธรรมดาไหมคะ
นะครับนะครับนะครับท่านประธานให้โอกาสพวกเราทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือ ที่ผ่านมาเนี่ย ผมยอมรับผิดทุกอย่างเลยครับไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
พอแล้ว ตอนแรกผมก็คิดเอาไว้นะ ว่านิสัยของพวกคุณนะมันก็คงไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกได้หน้าถึงได้เลือกบริษัทของคุณตุ๊กตา แต่ผมไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้ ไม่มีอะไรจะคุยกับพวกคุณแล้ว ตี ครับ ส่งแขก
ได้ครับ เชิญครับ
เดี๋ยวก่อน ตี พาคุณมิกไปห้องรองเท้าของฉันนะ ในนั้นเนี่ยมีรองเท้าแบบที่เขาใส่หลายคู่เลย แล้วก็ให้เขาเลือกเอาเลยว่าจะเอากี่คู่
เชิญครับ
นี่ แล้วทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้เข้ามาเนี่ยหึ
ตอนแรกฉันก็จะไม่เข้ามาหรอกค่ะ แต่พอได้ยินเสียงในไบค์เนี่ย ทนไม่ไหวก็เปิดประตูเข้ามาซะเลย
ว่าแต่ คุณคือประธานบริษัท ที แอล Group จริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ พอแต่งตัวแบบนี้แล้วดูไม่เหมือนละค่ะ
เออ ก
เฮ้
็
<laughs> สงสัยจะไม่เหมือนจริงๆอะแหละ เธอคงเนียนไปหน่อยละมั้ง
มาค่ะ เดี๋ยวฉันจะคุยรายละเอียดงานให้ฟัง
และสำหรับใครที่ดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามความสนุกได้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ